Green, green, yellow, yellow, yeah, red,
โอ้ yellow red
black,
and what is color?
brown.
Oh, good job, good job.
แค่นั้นเนี่ย
อะไรอ่ะ
Blue.
blue โอเค มิดฟิล draw อ่ะ draw อ่ะ
โอ้
ตุ๊กตาเขาเรียกอะไรอ๋อ
โห
no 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 ใจเย็นเดี๋ยวแม่เช็ดให้
แตกน้ำเลย
ตุ๊กตาเขาเรียกอะไร doll มิดฟิล drawing a doll is frog.
ยาย
What color you do doll?
จอ
What color do you draw?
Orange.
Okay, good job.
เมาส์ชีสแม่ทาเองเลย
แม่ทาเองเลย ล้างก่อนเนี่ย
อืมนี่เนาะ
เอาที่พ่อดูลูก อันนี้มันไม่ดี อันนี้เอาไว้ไปล้าง เอาไว้ล้างสี เอา
I two
มิดฟิล good job.
turn.
โอ้ดู a cat ของพ่อสิโอ้ a cat สวยจังเลยนี่ของมิดฟิล What is ของมิดฟิลตัวอะไรลูกอ้าว no do you don't จุ่มสีก่อน drawing give me a oh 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 มิดฟิลเก่งเนาะมิดฟิลระบายสี10 บาท โอเค เพลงอะไรอะลูก
โอ้
โอ้
ว้า
ว้า
ว
ว
Painting.
โอ้ colorful 20เหรอ
ผ่า
25แต่ก็คุ้มเนาะสมองลูก โอ้
ต้องบอกแล้วว่า
อ๋อเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนนั่งอีกแล้วมั้ง <laughs> ใครจะไปเปลี่ยนพ่อไปเปลี่ยนหรือมิฟิวไปเปลี่ยน ใครจะไปเปลี่ยนน้ำให้แม่เนี่ย โอ้มิฟิวระบายเก่งจังเลย
อืม
มิฟิวชอบสีส้มเหรอลูก
ให้ทั่ว
ให้ทั่วให้ทั่ว โอ้เอาวางไว้สิลูกวางเหมือนของพ่อเห็นไหม โอ้
นั่น
ดู
หมดละจะหมดละอ่ะ
ไปหมดแล้วเร็วๆโอ้สวยจังเลย
ให้เต็มเอาเต็ม
Kitty no frog ที่อะไรอ่ะ
ว้าว
เคโล โอ้ต้องไปเปลี่ยนน้ำก่อนลูก
No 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 no
เดินเดินเดินเชสนี่ no
นี่นี่นี่
เดี๋ยว ไม่เอา เช็ดมือก่อน น้ำเป็นสีอะไรแล้วน่ะ
สีส้มไปแล้ว
สีส้มไปแล้ว
เฮ้ย
อ้าวแม่เลี้ยงแล้วนะลูก อ้าว นะกันคนยังไงไม่รู้ อ้าว <laughs>
ไม่ชอบ
ชอบ
เฮ้ย
เอาสีมาใส่แล้ว อ่ะ no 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 don't open not open เดี๋ยวมันเลอะลูก
No.
เอามาแล้วคุณปู่กับคุณย่ามาแล้วโอ้ซื้อเลยมา
No.
น้ำเต้าหู้กับซาลาเปาทอดครับ
นี่มันชอบเนี่ย
โอ้ลูกใหญ่มาก
อ้าวนี่มันชอบ
โอ้ โอ้
เอาแล้วสินี่
แม่แย่งแม่แย่ง ให้พ่อตัวหนึ่ง
เอา จะเอา24 บาทแม่บอกโอ้ไม่เอาเอาไปเลย
โหเดี๋ยวขาดทุน
มันไม่นั่นมาคืน